สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้อยู่บริเวณสวนนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสำรวจต้นกระเจียวด้วยกันนะคะ ภาษาบ้านนะคะ ภาษาเขมรก็จะบอกว่าปากกาจอกเนิกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาสวยก็อเพรียหรืออเพรือเนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะว่ายังมีต้นหลงเหลือไหมหลังจากที่ถูกไถทิ้งนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินสำรวจด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้บุหงาอยู่ที่สวน <laughs> มีปลูกมันสำปะหลังด้วยนะคะนี่นะคะ ปลูกเพื่อเอาต้นพันธุ์ไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม พื้นที่ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนใหญ่นั่นเอง นู่นนะคะ ที่มอไซค์จอดที่ต้นสะเดาตรงนู้นก็จะเป็นทางเข้านะคะ ไล่มาเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณดินที่ถม อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วแหละ นะคะ พอดีไปที่สวนพ่อแล้วก็แวะมาสวนตนเองด้วยเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศยามแลงยามเย็นจะประมาณนี้ มาดูกันนะคะ บรรยากาศหลังจากดันดินเสร็จงั้นเดี๋ยวดูจากข้างล่างนะคะ วันนี้บุหงาจะเดินสำรวจดอกกระเจียวนะคะ คือต้นกระเจียว บางท่านคือรู้จักแล้วนะคะ จะเป็นกระเจียวทาง แถวสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ จะเป็น เดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ คืออย่างนี้นะคะ พอดีมีคนดันดินที่นี้ดันโดยที่ไม่รู้ว่านะคะ เราได้ปลูกกระเจียวไว้ อันนี้ก็น่าเสียดายเป็นอย่างมาก แล้วก็น่าเสียใจนะคะ เพราะว่าเอาพันธุ์นะคะ แม่อุตส่าห์ขุดปลูกให้นะคะ ขุดมาให้ปลูก นะคะ แต่มันเหลือน้อยนะคะ น่าเสียดายมากเลย พอสำรวจก็ยังพอมีบ้างนะคะ ต้นกระเจียวเป็นหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวบุหงาจะให้ท่านผู้ชมชม นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่นะคะ ต้นกระเจียว อันนี้เขายังสมบูรณ์ปกตินะคะ พอถึงช่วงต้นฝนนะคะ เขาก็จะ ออกมาเป็นดอกให้เรากินนะคะ จะเป็น จิ้มน้ำพริกนะคะ เป็นแทนผักก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปตำน้ำพริกเหมือนเราซุปนะคะ ลักษณะนั้น ซุปเหมือนซุปเห็ดเนาะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะปลูกพืชผักไว้เยอะอยู่นะคะ พอดีตอนแรกนะมันรก บุหงาไปทำงานกรุงเทพมากลับมามันก็รก อันนี้จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทำการย้ายต้นกล้วยไป ข้างบนเนาะ มันจะได้ไม่แช่น้ำเหมือนเขาไม่โตเพราะต้นแช่น้ำ อันนี้ก็ใช่นะคะ หลังจากที่ถูกไถออกเนาะ ก็ยังเหลือนี่นะคะ กระเจียว ต้นน้อยๆนะคะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะคะ สองดอก ไปดูอีกค่ะ น่าสงสารยังอยู่ค่ะ เขาเป็นพืชที่ค่อนข้างทนเหมือนกันนะคะ นี่ก็ใช่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ใช่ คือเราอุตส่าห์ปลูกไว้นะคะ คือค่อนข้างเสียใจเหมือนกันนี่นะคะ นี่ก็ใช่ ไปดูตามป่านี่นะคะ ก็ยังอยู่หมดเลย อันนี้จะเป็นต้นกล้วย เดี๋ยวค่อยย้ายอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ ต้นนี้ไม่ได้ถูกไถออก เพราะว่ามันติดต้นกล้วยนั่นเองนะคะ นี่ก็กระเจียวนะคะ คือเยอะนะคะ ตอนเอามาจากบ้านแม่คือเยอะมาก อันนั้นก็ใช่ค่ะ เป็นกอเป็นพุ่มนู่นนะคะ มีหมดเลยนะคะ บางต้นก็เขาก็ทนนะคะ บ่งบอกว่าดอกกระเจียวนั่นคือทนเหมือนกัน อันนี้บริเวณนี้ถูกไถแต่ก็ยังอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะนี่นะคะ อาจจะมีเสียงหอบบ้างนะคะ วันนี้ก็มีไลฟ์สดพูดคุยกับนะคะ พี่น้องเนาะที่สงสัยเกี่ยวกับการสร้างบ้านด้วยเนาะแล้วก็มาสำรวจพื้นที่ตรงนี้นี่นะคะ นี่ก็ใช่หมดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ กระเจียวกล้วย กระเจียวนู่นนะคะ เยอะยังเยอะอยู่นะคะ นี่เป็นต้นกล้วยนะคะ แต่กลัวที่จะเขาจะแช่น้ำหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เดี๋ยวอาจจะได้ย้ายขึ้นไปบริเวณดินถมอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณดินถมเนาะ ตอนนี้พ่อบ้านกำลังปลูกนะคะ จะปลูกเนเปียปลูกอะไรเผื่อตัดให้บัวของพ่อได้กินเนาะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวไปสำรวจว่าพื้นที่ของครอบครัวพวกเรานั้นมีประมาณไหนยังไงเนาะ อ่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ เห็นไหมมันยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ ถ้าไม่ถูกไถแบบเยอะมากนะคะ เป็นสวนสามารถเก็บขายได้เยอะ ดอกละบาทนะคะ บางดอกถ้าใหญ่ก็ดอกละ2 บาทนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บขายถุงละ20ได้แบบดีเลยนะคะ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ แอบเสียใจนิดนึงด้วยนะคะสำหรับคนที่มาถ่ายแล้วไม่ได้บอกเนาะ <laughs> นี่นะคะนี่ก็ใช่นะคะ ต้นกระเจียวเราปลูกไว้นะคะ ไม่ได้ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เผื่อใครจะมาแอบเก็บไม่ได้นะคะ พื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ เพราะว่าเราอุตส่าห์แบบเอาพันธุ์มาไกลมากนะคะ มาเป็นกระสอบเลยนี่นะคะ นี่ก็ใช่นะคะท่านผู้ชมนี่ ประมาณนี้นะคะ ยังอยู่หลายต้นอยู่ อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่นะคะอ่ะมาดูกันพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบ4 ไร่นะคะ3 ไร่กว่า พื้นที่ที่เห็นตรงนี้จะให้น้าเช่านะคะ ก็ตรงนี้เว้นไปก่อนนะคะ คือเช่าประมาณระยะเวลา3 ปีก็เหลือประมาณ2 ปีนี่แหละนะคะอ่ะมาดูกัน มาฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแอ่งเพราะว่าเราดันดินขึ้นไปนะคะ ถ้าท่านใดได้ดูคลิปก่อนหน้าก็คือจะเป็นคลิปดันดินขึ้นนะคะนี่มีต้นกล้วยพ่อบ้านกำลังจะปลูกเนเปียเนาะนี่บรรยากาศข้างหลังครึ้มนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้เขาเรียกหญ้าอะไรคะทุกคนลูซี่ไม่เอ่ยน่าจะใช่ลูซี่เนาะนี่ค่ะ ตอนนี้น่าจะเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศข้างหน้านู้น เสียงแบบธรรมชาติเนาะเดี๋ยวไปดูด้านบนด้วยกัน เมื่อกี้พ่อบ้านกำลังจะปลูกตะไคร้ปลูกข่าเนาะ อ้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเนินขึ้นก็คือบริเวณดินที่ถมขึ้น ก็คือเราดันดินขึ้นจากข้างล่างไปข้างบนนี่แหละ เดินหอบนิดนึงนะคะ อาจจะเสียงลมด้วยนะคะ เอาแบบเรียวๆธรรมชาตินี่แหละ นี่นะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นทางลงมาก็เป็นลักษณะโค้งมาเป็นเหมือนเครื่องหมายคำพูดเนาะ นี่นะคะ ความสูงก็จะสูงที่ประมาณเมตรครึ่งนะคะ บริเวณดินที่ถมเนาะ ไม่ใหญ่นะคะ ขนาดประมาณ10 คูณ 20ได้ ไม่ถึงค่ะ ประมาณเล็กกว่านั้นเพราะว่าอะไรนะคะ มันมีการเซาะน้ำเซาะหน้าดินด้วย แล้วก็รถไถเข้ามาแล้วก็ดินมันทรุดลง อาจจะไม่ถึงนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เข้ามาข้างหน้าแล้วก็โค้งไปแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้อยู่บนดินที่ถมแล้ว พ่อบ้านกำลังจะปลูก ที่สามารถกินได้นะคะ ปลูกขอบๆไว้ก่อนนะคะ เผื่อตรงนี้จะทำเป็นที่นั่งเล่น เป็นบ้านกระท่อมน้อยๆตรงนี้นะคะ นี่ต้นทองอุไรต้นนี้จะตายแล้วค่ะ น่าสงสารจังเลยเนาะ แต่ก็พยายามประคองนะคะ พอดี มันล้มนะคะ น่าจะโดนพายุอะไรด้วยนะคะ มันล้มนะคะ ก็ประคองขอให้เขาได้อยู่เนาะ เพราะทองอุไรมันจะเป็นพืชที่ทนแล้งค่อนข้างสูง แล้วก็มีดอกสีเหลืองสวยงาม ตอนแรกมันรกนะคะ พวกเราก็ทำการลิด ตัดแต่งใบเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นกระท่อมที่เราดันออกนะคะ แล้วก็ เราจะทยอยเผานะคะ เพื่อให้เขาแบบย่อยสลายไปนะคะ มันจะมีทั้งปลวกแล้วก็ ตะปูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ มันรก ทีนี้เราก็ต้องทำการ เผานะคะ แต่ด้วยว่าฝนบ่อยเราก็เลย มันยังเปียกเนาะ แล้วเราก็เลยให้มันแห้งก่อน นี่นะคะ จะปลูกข่าปลูกตะไคร้ขอบๆก่อนนะคะ เผื่อตรงนี้เราจะทำเป็นที่นั่งเล่นเล็กๆ ฝั่งนู้นพ่อบ้านกำลังจะปลูกมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลังก็คือปลูกไว้ก่อนเช่นกันนะคะ ทุกคนเพราะว่า เราบอกรถมาแบบว่า ยกร่องไม่ทันแล้วนะคะ เริ่มต้นคือเอาต้นพันธุ์ไปก่อน ที่เห็นอยู่ข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นต้นมันทั้งหมดนะคะ นู่น เมื่อสักครู่ตอนแรกก็คือเราไปพาทุกท่านไปดูดอกกระเจียว เป็นทั้งผืนนะคะ นี่นะคะ ทั้งผืนหมดเลยคือเราปลูกกระเจียวไว้แต่ถูกดันออกเกินครึ่งนะคะ คือเยอะนะคะ เสียดายต้นมากนะคะ แล้วก็กว่าจะปลูกได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็พามาดูแบบเรียวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นอินทผลัมก็ถูกเกรดออกแบบด้วยความที่ว่าคนเกรดเขาไม่รู้นะคะ บวกกับว่าพื้นที่ตรงนี้มันพอดีเราไปกรุงเทพแล้วกลับมาคือมันเป็นสภาพนี้เลยนะคะ คือ มันเป็นที่ดินที่ก็มีเจ้าของเนาะแต่ก็มีคนมาลุกล้ำนะคะ โดยที่ไม่ได้อนุญาตนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดประมาณ 10นะคะ ไม่ถึง 20นะคะ โทษทีค่ะ ประมาณ10คูณ8ก็ถ้าทำเป็นบ้านก็จะได้ทรงกระทัดรัดกำลังดีแหละนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะค่อยๆหางบมาทำตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ้าได้ทำก็จะรีวิวเป็นไอเดียเนาะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็พามาเดินดูสั้นๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ